อยู่ขอหื้อมีชัย ไปตางใดหื้อมีโจคมีลาภ เดินตางไปก็ขอหื้อมีความสวัสดิภาพ ก๋านกุ่งรุ่งเรือง อยู่เย็นเป๋นสุข หื้อได้ป๊นจากตุ๊กข์จากโศกจากโรคจากภัย มีความสุขความเจริญ ตั้งแต่ปี๋เดือนวันยามนี้ ในลูกในเต้าในเข้าในของในบ้านในจองในหอในเฮือนในก๋านในงาน ก็ขอหื้อมีความสุขสำราญบานใจ๋ สมมโนมัยใจ๋ผะอ้าง สมดังกำมะกำผาถนานั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ไจยะตุ ภวัง ไจยะมังคะลัง ไจยะโสตถี ภวันตุ โว สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง